One News ตรงไปตรงมา
ไม่มีใครอยากให้เกิดอุบัติเหตุขึ้นนะครับ แต่ว่าเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็ต้องหาสาเหตุว่าเกิดขึ้นจากอะไร เพื่อช่วยกันแก้ไข หามาตรการป้องกัน ชมรมจักรยานเสือสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ จึงออกมารณรงค์ให้คนในสังคม ตระหนักถึงความรับผิดชอบ เมาขับเท่ากับฆาตกร เพื่อไม่ให้เหตุการณ์อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับชมรม และนำมาสู่ความตายของสมาชิก 3 คนเกิดขึ้นอีกนะครับ เราจะติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ญาติและเพื่อนๆชมรมจักรยานเสือสันทรายนิมนต์พระสี่รูป มาทำพิธีสวดถอนวิญญาณ สมานกันทาวัย 63 ปี หนึ่งใน3สมาชิกที่เสียชีวิตจากอุบัติเหตุ รถชนเมื่อเช้ามืดวันที่ 3 เมษายนที่ผ่านมา บนถนนเชียงใหม่ดอยสะเก็ด อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่ ขณะปั่นจักรยานมุ่งหน้าไปอำเภอแม่ขจานจังหวัดเชียงราย ในขณะที่งานศพของสมานเต็มไปด้วยความโศกเศร้า เพื่อนๆร่วมรณรงค์ให้สังคมตระหนักรับผิดชอบต่อส่วนรวม การดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วขับรถเท่ากับเป็นฆาตกร ไม่เฉพาะคนดื่มแล้วขับเท่านั้น แต่ยังส่งผลกระทบต่อเพื่อนร่วมทางคนอื่นๆด้วย
ว่าปลอดภัยนี่เราเน้นมากนะครับไม่ใช่ว่าเราขับไปทุกไปทุกงานนี่ไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับคือทุกคนจะดูแลกันตลอดมีคุมหน้าคุมหลังคือคุณ คนขี่เก่าๆรุ่นพี่ๆนี่ก็จะคุมหลังคุมหน้าคือว่าจะไปอันนี้คือจะมองข้างหลังมองว่าสมมติว่าไปเกินเลนก็จะเป่านกหวีดให้เข้ามาคือเรียงหนึ่งเรียงสองถนนกว้างก็จะเรียงสองเนาะถ้าถนนแคบก็จะเรียงหนึ่งในซอยจะเรียงหนึ่งหมดตลอด
ชมรมจักรยานเสือสันทรายเตรียมยื่นข้อเรียกร้องถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ตำรวจควรตั้งด่านตรวจเมาถาวรจนถึงเช้า เพิ่มโทษเมาขับ สร้างทางจักรยาน และบังคับใช้กฎหมายเปิดปิดสถานบริการให้ตรงเวลา ขณะที่ลูกชายผู้สูญเสีย เรียกร้องให้คนเมามีความรับผิดชอบต่อสังคม
ถ้าถามว่ามีบทเรียนอย่างก็ เออ อย่าประมาทแล้วกันประมาทแล้วกัน คือมันไม่ได้เกิดมัน มีใครอยากให้เกิดขึ้นหรอก อย่าเพิ่ง อย่าประมาทอย่าประมาทดีที่สุด ถ้าเกิดรู้สึกว่าเขาขับมาได้หรือว่าเมาแบบขอให้หยุดอยู่ตรงนั้นแล้วกัน
ขณะที่ตำรวจเตรียมสอบสวนขยายผลถึงสถานบริการที่เปิดให้บริการจนถึงเช้า จนนำมาสู่อุบัติเหตุครั้งนี้
อุบัติเหตุที่เฉี่ยวชนกับรถจักรยานที่มีนักศึกษาเมาเหล้าเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวอยู่ระหว่างตรวจสอบครับ ตรวจสอบว่าเขาไปที่ไหนยังไงมานะฮะถ้าเกี่ยวกับสถานบันเทิงเราก็จะดำเนินการตามกฎหมายครับ
ซากรถเก๋งโตโยต้ายาริสสีดำ ทะเบียนขอไข่ยอยักษ์ 9417 เชียงใหม่ ของพัชชุดาจายเรือน นักศึกษาวัย 24 ปี บ่งบอกถึงความรุนแรงของอุบัติเหตุ ใกล้กันพบกองซากจักรยานที่เสียหายในสภาพไม่แตกต่างกัน เพียงแต่พัชชุดาแค่บาดเจ็บเล็กน้อย แต่3ชีวิตของชมรมจักรยานเสือสันทรายต้องจบชีวิตลง อีก2คนได้รับบาดเจ็บสาหัส เพียงเพราะเมาแล้วขับ
One News ตรงไปตรงมา